เอ้ย yo what's up สวัสดี Smasher ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการอัปเดตเกม Smash Legends กันต่ออีกครั้งนะครับ รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเกมมันอัปเดตบ่อยเหลือเกินนะครับ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะฮะมันจะมีการเพิ่มอะไรใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีทั้งการปรับสมดุลของ Legend เพิ่มเติมด้วยนะฮะ โดย Legend ที่มีการปรับปรุงไปในครั้งนี้ก็มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนะฮะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ เรามาดูสิ่งที่เกมเพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะฮะ ก็จะเป็นธีมใหม่ต้อนรับซัมเมอร์นั่นเองนะครับ ตั้งแต่ธีมก่อนโหลดเข้าตัวเกมแล้วก็จะเปลี่ยนรูปภาพไปนะฮะ แล้วก็เนี่ยธีมในเกมตอนนี้ก็จะเป็นออกแนวฤดูร้อนนะครับ หรือว่าซัมเมอร์นั่นเองนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นสวนน้ำแล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรพวกนี้นะครับผม และสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโหมด Arcade Survival นะฮะ ซึ่งโหมดนี้ตอนนี้มันยังล็อกอยู่เลยนะครับ อันล่างสุดเลยนะ เป็นรูปแตงโมผ่าครึ่งนะฮะ มันจะเป็นสวนน้ำจระเข้อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็จะเปิดให้เล่นกันในวันเสาร์นะครับ ก็ต้องลงดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นแนวไหนลักษณะการเล่นเป็นแบบไหนนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่ม skin นะครับ มันมีทั้ง skin ที่ใช้เพชรซื้อเนี่ยเป็น skin ซัมเมอร์นะฮะ มีทั้งสโนว์ไคเซอร์แล้วก็ราชินีแม่มดอีกตัวหนึ่งนะครับ และ skin พวกนี้ยังใช้ชิ้นส่วนความฝันแลกมาได้ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าหากใครยังไม่รู้ว่าชิ้นส่วนความฝันมันหาจากไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะ นี่ฮะ มีสโนว์ไคเซอร์แล้วก็ราชินีแม่มดนะครับ ให้แลกแต่ละตัวก็ 1,200 ชิ้นส่วนนะ และมันยังมีแบบให้ใช้เพชรซื้อด้วยนะครับ 3 ตัวเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นแพ็กตรงนี้มันก็จะแถมโบนัสกล่องมาให้ด้วยนะครับ มีสโนว์ไคเซอร์ แล้ว Witch Queen หรือว่าราชินีแม่มดอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีนะครับ เรามาดูในช่องหน้าต่างตัวละครดีกว่า Witch Queen ครับ ดูไปเลย นี่นะฮะ แฟชั่นก็ชุดจะอยู่ล่างๆนะครับ นี่ อ่ะ อันไหนใช้เพชรซื้อเอ่ย อันไหนใช้เพชรซื้อเอ่ย อ้าว ของราชินีแม่มดมันไม่ให้ใช้เพชรซื้อนะครับ คือต้องใช้ชิ้นส่วนความฝันแลกมาอย่างเดียวแน่เลยนะฮะ แต่ของสโนว์ครับ รู้สึกว่าจะมีนะ นี่ไง 120 เพชรนะฮะ มันจะต่างกับพวกที่ใช้ชิ้นส่วนความฝันแลกมาก็แค่สีเท่านั้นเองนะครับ ของไคเซอร์ก็เหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่าจะต่างแค่สีนะฮะ นี่ไง สีผมสีชุดสีเป็ดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดมาก็มาถึงการปรับปรุงปรับสมดุล Legend ตัวต่างๆแล้วนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่านะฮะ ตัวแรกก็คือ Master Cat นะครับ อาจารย์แมวของเรานั่นเองนะฮะ อาจารย์แมว Master Cat เนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงไปนะครับในการอัปเดตครั้งนี้ เพิ่มระยะเวลา stun ระหว่างใช้ Ultimate นะครับ คือบางทีผมสังเกตแล้วเวลาเราใช้ Ultimate เนี่ยศัตรูยังสามารถกระโดดหลบได้ทั้งๆที่เราฟันดาบรัวๆแบบรัวมากๆแล้วนะฮะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่ศัตรูกระโดดหลบได้อะคิดดูดิ ซึ่งเขาจะปรับตรงนี้นะฮะ เพิ่มระยะในการ stun ระหว่างการฟันแต่ละทีนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถหนีจาก Ultimate Master Cat ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์กระแทกของ skill Ultimate นะครับตัวถัดมาก็เป็นนุอิหรือว่าที่ผมเรียกว่านุยนะครับผม ซึ่งในเรื่องราวของนุยนะฮะมันจะเขียนว่า นุย join Smash Legends in order to save her brother Ravi ซึ่งหมายความว่า brother เนี่ยมันจะแปลได้ทั้งพี่และก็น้องนะครับผู้ชายนะ และก็ sister มันก็จะแปลได้ทั้งน้องสาวหรือว่าพี่สาวนะฮะ จากในคลิปก่อนๆผมก็ไปดูคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกนูอิเนี่ยว่าเป็น sister ของราวีนะฮะ ซึ่งผมแปลว่านูอิเนี่ยเป็นน้องสาวของราวีแต่ในเกมนะครับเขาจะแปลเป็นพี่สาวของราวีแทนนะครับ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ ตามที่เกมแปลมานะฮะนูอิเป็นพี่สาวของราวีนะสำหรับ Legend นูอิก็จะเป็นการปรับปรุงนะ เพิ่มเวลาของสกิลเมื่อศัตรูอยู่ในระยะโจมตี ปรับระยะการโจมตีปกติกลางอากาศให้เท่ากับระยะการโจมตีภาคพื้นดิน และอีกอย่างหนึ่งนูอิจะตกลงสู่พื้นเร็วขึ้นเมื่อใช้สกิลกลางอากาศนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวที่ผมเพิ่งเล่นไปแบบสดๆร้อนๆในคลิปที่แล้วเลยนะฮะ นั่นก็คือเรดครับ แม่สาวน้อยหนูน้อยหมวกแดงตัวนี้นะฮะ โดน nerf อีกแล้ว ซึ่งการ nerf ครั้งนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำให้ตัวเธอเนี่ยเก่งน้อยลงกว่าเดิมสัก 10% ได้มั้งนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะโดน nerf อะไรไปบ้างนะครับ อันแรกเลยก็ nerf ระยะการกระโดดโจมตีลดลงนะครับ หลังจากที่ใน patch ก่อนๆนะฮะเขาได้ nerf ระยะการโจมตีปกติภาคพื้นดินไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ nerf ระยะการโจมตีเมื่อเรากระโดดโจมตีด้วยนะ เพิ่ม delay ก่อนโจมตีเมื่อกระโดดโจมตีนะครับ คือจะสังเกตได้ว่าเวลาเรากระโดดโจมตีเนี่ย เราสามารถใช้กรรไกรเหวี่ยงไปใส่ศัตรูแบบนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ ในระหว่างก่อนที่เราจะใช้กรรไกรเหวี่ยงโจมตีศัตรูเนี่ยตรงนี้มันจะเพิ่ม delay ขึ้นมานะฮะ อาจจะทำให้เราเหวี่ยงกรรไกรได้ช้ากว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับ ระยะเวลา ultimate ลดลงจาก 4 วินาทีเป็น 3 วินาทีครับ อันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะมีผลต่อเรสเลยนะ เพราะว่าสกิลที่โกงของเรสนั่นคือสกิล ultimate นั่นเอง และตัวสุดท้ายที่จะมีการปรับปรุงในวันนี้ก็คือราชินีแม่มดหรือว่า Witch Queen นะครับ คือเขาจะมีการปรับแค่ลบการล็อกเป้าอัตโนมัติของท่า ultimate ลงนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้การล็อกเป้าอาจจะแสดงผลผิดพลาดได้นะฮะ การลบการเล็งเป้าอัตโนมัติตรงนี้ออกไปนะครับ ก็จะทำให้ ultimate เนี่ยมีความอิสระในการใช้งานมากกว่าเดิมนะครับ แต่ต้องระวังในการใช้แบบไม่โดนศัตรูด้วยนะ เพราะว่าถ้ามันตัดการล็อกเป้าออกเนี่ย ถ้าศัตรูอยู่อีกฝั่งเราไปกดปุ่มเคลื่อนที่ปุ่มทิศทางเนี่ยอีกด้านหนึ่งมันก็จะใช้อีกด้านหนึ่งศัตรูก็จะไม่โดนนะครับ โอเคลำดับถัดมานะครับ การปรับปรุงก็จะเป็นการแก้ไขข้อความการเคลื่อนที่และระยะโจมตีของ legend ตัวต่างๆ ให้ตรงกับข้อมูลจริงนะฮะ ซึ่งพวกนี้นะครับ Movement Speed หรือว่าแรงเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลจริง ตอนนี้ก็เขาจะปรับให้ตรงกันทุกตัวนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นการปรับปรุงในโหมด battle royale นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครผู้เล่นของแต่ละตัวนะฮะมันจะมีชื่ออยู่นะครับ แล้วก็ด้านบนชื่อมันจะเป็นลูกอมที่ผู้เล่นคนนั้นๆเก็บได้นะฮะ แต่ปรับใหม่มาเขาจะซ่อนชื่อผู้เล่นหมดเลยให้เป็น player 1 2 3 4 นะครับ ผมคิดว่าการที่เขาปรับชื่อตรงนี้นะฮะไม่แสดงชื่อนะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะรู้จักกันแล้วก็ไม่มีการโจมตีกันระหว่างคนที่รู้จักกันนะครับทำให้มันจะเกิดความไม่แฟร์สำหรับ Legend คนอื่นๆที่เขาเข้ามาเล่นนะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมงานเขาซ่อนชื่อผู้เล่นเอาไว้นะครับถัดมาในหมวดนี้นะฮะในห่อลูกอมต่างๆปกติเวลาเราโจมตีมันจะมีแต่ลูกอมนะครับไม่ว่าจะเป็น1เม็ด2เม็ดหรือสูงสุดก็3เม็ดนะฮะหล่นให้เราเก็บซึ่งลูกอมตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มทั้งเลือดทั้งความแรงในการโจมตีให้กับเรานะแต่การอัปเดตครั้งนี้มันจะเพิ่มไอเทมมาด้วยนะครับมันจะมีไอเทมลด
ครับผม
cooldown และก็ระเบิดนะฮะแฝงอยู่ในลูกอมแต่ละเม็ดด้วยนะคือผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มนะว่าเม็ดนี้จะมีอะไรนะครับซึ่งไอเทมพวกนี้อาจจะไม่ได้มีทุกๆเม็ดก็เป็นได้นะฮะใครดวงดีโชคดีก็อาจจะได้ลด cooldown หรืออาจจะได้ระเบิดนะครับใช้ในการโจมตีศัตรูส่วนถัดมาครับจะเป็นการเพิ่ม UI แสดงเวลาของไอเทมที่จะออกในรอบถัดไปนะฮะซึ่งไอเทมในโหมด Battle Royale มันก็จะเป็นหลอดเลือดใช่ไหมฮะหลอดไอเทม HP สีแดงๆเล็กๆนะเวลาเราเก็บมันก็จะเพิ่มเลือดให้กับเราตรงนี้พอเราเก็บไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากอัปเดตมานะครับมันก็จะมีวงกลมแสดงสถานะนะฮะเมื่อวงกลมครบรอบเมื่อไหร่มันก็จะมีไอเทมเลือดขึ้นมาให้เราได้เก็บอีกครั้งนะครับสร้างความสะดวกให้กับผู้เล่นนั่นเองนะฮะเราจะได้กะถูกไงว่าวงไหนเนี่ยมันจะ drop เลือดขึ้นมาก่อนนะครับก็อาจจะไปรอตรงฝั่งนั้นก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นข้อเสียเหมือนกันนะไม่ว่าทั้งตัวเราทั้งศัตรูก็จะเห็นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะถ้าหากว่าเลือดตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับทั้งเราทั้งศัตรูนะฮะอาจจะมาพบปะสังสรรค์แล้วก็ทำการโจมตีกันก็เป็นได้นะครับอาจจะตายก่อนที่จะได้เก็บเลือดนะฮะโอเคครับสำหรับการเพิ่มอะไรใหม่ๆในเกมครั้งนี้แล้วก็การปรับสมดุลของ Legend นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด